ทัวร์นาเมนต์นี้นอกจากชาริล ชัปปุยที่เป็นซูเปอร์สตาร์แล้วคุณนัชนันท์คุณผู้ชมครับมีอีกหนึ่งคนที่เป็นซูเปอร์สตาร์ก็ต้องยกให้คนนี้ครับเจ้าเจชนาธิปสงกระสินวันนี้นะครับเรามีโอกาสครับจะไปเปิดใจคุณพ่อคุณแม่ของกองกลางอนาคตไกลคนนี้ไปติดตามเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
โดยวันนี้ครับผู้สื่อข่าวเดินทางไปยังบ้านเกิดของชนาธิปสงกระสินหรือว่าเจ้าเจนะครับนักฟุตบอลทีมชาติไทยชุดช้างศึกซึ่งคว้าแชมป์ซูซูกิคัพที่มาเลเซียมาเนี่ยไปที่บ้านเลขที่ 249/8 หมู่ 1 ตำบลสามพรานอำเภอสามพรานที่จังหวัดนครปฐมครับไปพบกับนายก้องภพสงกระสินนะครับอายุ 49 ปีครับคุณพ่อของชนาธิปครับเปิดใจกับผู้สื่อข่าวว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบเล่นฟุตบอลนะครับแล้วก็เป็นผู้ผลักดันลูกมาตั้งแต่เล็กๆจนต้องบังคับให้ซ้อมฟุตบอลทุกวันนะครับก่อนหน้านี้ก็เจออุปสรรคมากมายบางวันลูกก็ท้อครับถึงขนาดต้องตีบางครั้งแม่ทนไม่ไหวต้องเข้ามาห้ามนะครับแต่ว่ามาถึงวันนี้พ่อและแม่รู้สึกภูมิใจในตัวลูกคนนี้มากเราลองไปฟังเสียงคุณพ่อของชนาธิปกันครับ
ก็อยากจะให้เขาฝึกเขาให้แบบ basic แน่นๆ จะได้ไปสู้เขาเพราะฟุตบอลมันวัดกันด้วย basic ถ้า basic เราแน่นเราสามารถต่อสู้กับคู่ต่อสู้มันเป็นฝังใจผมว่าผมต้องมีลูกชายผมต้องฝึกให้เก่งนี่คือรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นของโรงเรียนสัมพันธ์วิทยาเมื่อคืนวันที่ 20 เขาจัดงาน แล้วเจเขาติดภาระแข่งที่ ซูซูกิครับที่มาเลเซีย ทางโรงเรียนเขาก็เลยเชิญผมไป
ส่วนทางด้านของคุณแม่ของเจชนาธิปก็คือนางพรสวรรค์นะครับเล่าให้ฟังว่าก่อนที่จะได้ลูกคนนี้มาเนี่ยต้องไปขอกับหลวงพ่อวัดไร่ขิงและก็สมตามความตั้งใจนะครับพอเจอายุได้3 ขวบครับพ่อก็ฝึกให้เล่นฟุตบอลหน้าบ้านก่อนจะพาไปเล่นที่สนามเคยพาไปคัดตัวที่กรุงเทพนะครับครั้งแรกเนี่ยไม่ติดนะฮะพากลับมาฝึกซ้อมด้วยความตั้งใจอีกครั้งแล้วก็พาไปคัดตัวรอบ2ปรากฏว่าติดทีมเยาวชนอายุ 18 ปีเป็นนักฟุตบอลให้กับสโมสรจนมาติดทีมชาตินะครับแล้วก็ได้แชมป์ในที่สุดส่วนนักเตะที่ลูกชายชื่นชอบก็คือเสือเตี้ยมาราโดน่าและลีโอเนลเมสซี่จนมาได้รับฉายาก็คือเมสซี่เจเมืองไทยนั่นเองนะครับซึ่งทางนี้ทางเทศบาลเมืองสามพรานเขามีการเตรียมจัดงานต้อนรับเจ้าเจอย่างยิ่งใหญ่ด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนทางด้านของบ้านเสนาเมืองนะครับเลขที่ 66/1 หมู่ 10 ตำบลวังชัยอำเภอน้ำพองไปที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยทางครอบครัวของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับหัวหน้าโค้ชทีมฟุตบอลทีมชาติไทยได้ติดตามข้อมูลของทีมชาติไทยทางสื่อต่างๆตลอดทั้งวันเหมือนกันนะครับซึ่งทางด้านของนายสุริยาเสนาเมืองบิดาของคุณซิโก้นะครับก็ได้ทำการเทบุหรี่และก็ยาเส้นนะฮะลงในสระน้ำข้างบ้าน ตามคำมั่นครับที่ให้ไว้กับบุตรชายว่าจะเลิกบุหรี่อย่างเด็ดขาด นี่นะฮะคุณพ่อของโค้ชซิโก้นะฮะได้แชมป์กลับมาคุณพ่อบอกเลยว่าครั้งนี้เลิกบุหรี่ฉลองแชมป์เลย
ค่ะไปบอกเลยว่าเรื่องราวแบบนี้สร้างแรงบันดาลใจให้กับอีกหลายๆคนทั่วประเทศจริงๆนะคะสำหรับความสำเร็จในครั้งนี้
ครับ ใช่ครับ